ดินนี้มีอะไร แผ่นดินนี้มีอะไร เด็กๆว่าในรูปนี้มีอะไรบ้างคะ
ก้อนหินทราย น้ำ
ทราย
น้ำ
น้ำแล้วก็
น้ำดิน
ดิน ใช่ไหม
และก็ทราย
เก่งมากค่ะ น้ำเอาไว้ มาให้เด็กๆดูด้วยอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้ค่ะอินเตอร์ อินเตอร์ถ้าอินเตอร์นั่งไม่เฉยอินเตอร์ไม่ได้ทำกิจกรรมนะให้คนนั้นมาช่วยคุณครูเทน้ำ นะรอดูก่อนหนูมีตัง
เทน้ำไปไหนหรอคะคุณครู
เทน้ำใส่
มันคือดินไม่ใช่
ที่ครูจะทดลองค่ะ
ไม่ใช่ตอบได้ ตอบได้
อ่าต้องดูจุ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 ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะถามว่า
ดู
ดินมีลักษณะอย่างไรถ้าใครตอบได้ครูจะให้มาช่วยครูนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรสั่งมากเลยอะ
โอเคไหมคะโอเค
หนูตอบได้หนูตอบได้
ใหญ่หรือเม็ดเล็กคะ
เล็ก
แล้วเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีขาว
อ้าวไม่ใช่แล้วอ่ะอย่างนี้ใครตอบครูได้เดี๋ยวครูให้ออกมาเทน้ำ
สีน้ำตาล
เอามือไว้ที่หู
สีน้ำตาล
ครูยังไม่ได้เลือกเลย เอามือไว้ที่หู สีอะไรคะ
สีขาว
ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คะ
ก้อนเล็กก้อนใหญ่
เล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่ แล้วดินมีลักษณะยังไงคะ
ดิน เล็ก ดิน มันเป็นสีน้ำตาลมันเป็นสีน้ำตาล
ใช่ อ่ะ เมื่อกี้ครูลืมถามคำถามของหิน อืม
สีน้ำตาล สีขาว
อ่ะ เอามือจับหู หนึ่ง สอง สาม
หนูยกมือก่อน
อันนาค่ะ
ก่อน
หินดินมีลักษณะยังไงคะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งต่อไปแล้วนะ
อะไรนะคะ
ใหญ่แล้วก็เล็ก
ใหญ่แล้วก็เล็กแล้วจะเอาใหญ่หรือเล็กดีคะอันนา
ใหญ่
แล้วมีสีอะไรคะ
สี สีดำ
ดินมีสีอะไรคะ
สีดำสีดำ
สีน้ำตาล โอเค
เอามาทำไม
หนึ่ง สอง สาม
หนูยกมือก่อน
อันนาค่ะ
ก่อน
หินดินมีลักษณะยังไงคะ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งต่อไปแล้วนะ
อะไรนะคะ
ใหญ่แล้วก็เล็ก
ใหญ่แล้วก็เล็กแล้วจะเอาใหญ่หรือเล็กดีคะอันนา
ใหญ่
แล้วมีสีอะไรคะ
สี สีดำ
ดินมีสีอะไรคะ
สีดำสีดำ
สีน้ำตาล โอเค
เอามาทำไม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ทรา ย
นั่งก่อน
ก้อนหิน
คุณครูเห็นเด็กไม่นั่งที่ด้วยค่ะเด็กๆ มีเด็กคนนึงไม่นั่งที่ แล้วครูจะดำเนินกิจกรรมต่อได้ไหมคะ
ไม่
ไปนั่งค่ะอินเตอร์ ไม่นั่งครูก็ไม่ทำ เพื่อนก็ยืนอยู่เนี่ย ไปนั่งอินเตอร์
แต่เพื่อนทำงานไม่ได้
ใช่
เพื่อนทำ
อ่ะ
งานไม่
อันนี้คืออะไรคะ
นี่ นี่ที่มันเป็นสีน้ำ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่
ดิน อันนี้คือ
ขวด ขวดน้ำ
หมายเลขอะไรคะ
หนึ่ง
เลข
สอง
เลข
สาม
เดี๋ยวครูไปเอาเก้าอี้ อันนี้คืออะไรคะ
กระดาษทิชชู่
เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เก็บ
เวลาหล่นหกใช่ไหมคะ
จะจะได้ไปเก็บ
เอาที่ก่อน ตักแต่พอดีนะคะ
คุณจะตักให้หนู
ใช่
ตักให้หนู จะตักให้กับหนูหนูเล่นตัว
อุ้ย อินเตอร์ไม่นั่งเพื่อข้างล่างมองไม่เห็นนะครับ
โอ้ย โอ้ คืออะไรอ่ะ บัว ใส่พอดีพอดี อันนี้ของหนูเหรอคะ
โอเค แป๊บนึง
อืม
อันนี้คืออะไรคะ
หิ
ครูจะนำหินใส่ในขวดนะคะ
น นี่คือคุณหิน กูจะไม่มาเอาเหมือนกัน
ไอดี เอ้ยไม่ใช่ อินเตอร์ ก้นติดพื้นครับ เพื่อนมองไม่เห็นครับ
เก็บได้แล้วค่ะ นะคะ
อินเตอร์มานั่งกับครูตรงนี้มา มานั่งกับครูตรงนี้ มาอยู่ข้างๆหนู อยู่ตรงนี้นะ โอเคไหมโอเค อ่าทุกทุกคนไปนั่งตรงที่ก่อน นั่งตรงที่ก่อน เนาะ เอาก็จิบ จับพี่เขาไว้
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรคะ
มันคืออะไร ดิ
ไม่ถอยอ่ะ คืออะไรคะ
น ดิน
โอเค
วัดปลูกต้นไม้ ค่ะ คุณครูจะมาต้นไม้เหรอ
ไม่ใช่ ครูจะทำการทดลอง อุ้ย อะไรหล่นอ่ะ หยิบมาให้ครูหน่อย
สติกเกอร์
นี่คืออะไร
โอเว
ช็อกโกแลตเหรอ กินได้ไหม กินได้ไหม
ซอส
ครับ
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ครับ กินไม่ได้ มันเป็นดินที่ไว้ปลูกต้นไม้
ครูติดตรงนี้ใช่ไหม
อ่า อุ้ยดูเด็กๆไม่นั่งที่กันครูไม่ทำกิจกรรมต่อแล้วค่ะ อ่า นี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ โอเคไหม
อินเตอร์ไปแล้วอินเตอร์ไปแล้ว
อ่า ขวดนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามเด็กๆคนไหน ก็ตั้งใจดูนะคะ แล้วตั้งใจสังเกตดูนะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเด็กๆเอามือหนึ่งจับขวดตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ โอเค เอามือหนึ่งจับขวดข้างล่างไว้ เอามือหนึ่งจับขวดข้างล่างไว้น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งถนัดข้างไหน ข้างนี้ใช่ไหมโอเค อ่านับหนึ่งนับช่วยช่วยครูนับหน่อยหนึ่
หนึ่
ง
งสอ
สอง
งสามสี่
เทเลยค่ะ
ห้า
เทเลยค่ะพอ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 ไม่ต้องเทเยอะนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
น้ำหนึ่งเทอีกนิดนึง พอน้ำหนึ่งพออ่าวางเลยค่ะวางขวดเลยค่ะ นี่อ่า เพื่อนเพื่อนนั่งค่ะนั่งนั่ง จะได้เป็นก้อนใหญ่แล้วก็มีรู ไหลของน้ำได้ดีมากกว่าดินกับทรายทรายกับดินเป็นก้อนเล็กๆใช่ไหมคะ
ได้
แล้วก็เป็นก้อนที่รวมตัวกันอยู่
ค่ะ ดำ
น้ำผ่านเลยไหลได้ช้า
ดำ ของหนูใกล้ขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ของเธอไม่ขึ้นเหรอ
วันนี้คุณครูมีใบงานอันนี้มาให้เด็กๆใช้สีอะไร
น้ำตา
สี ใช้สีดำได้ไหม
ล สีน้ำตาล
ใช้สีดำได้ไหมคะไปนั่งค่ะไปนั่งไปนั่งก่อน
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
แล้วแล้วถ้าใช้สีแดงได้ไหมคะ
ไม่ได้
โอเค
ต้องใช้สีดำหรือสี
แล้วหินต้องใช้สีอะไรคะ
สีขาว
ใช้สีเทาก็ได้ถ้ามีนะคะ หรือใช้เป็นวาดรูปแค่นั้นพอ
หนูจะใช้สีดำคุณครูคะอันนั้นสีดำ
ทีมใช้สีอะไรคะ
สีดำ
เก่งมาก
แล้วใส่ลงไม่ค่อยเยอะ
แบบนี้นะ